มาจากงวดล่ะครับ เขามาจากงวดล่ะ
ก็ สองงวด เว้นงวดหนึ่ง แล้วก็งวดเมื่อกี้เข้าค่ะ ค่ะสวัสดีค่
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดี
ะ
น้อง
ค่ะสวัสดีค่
ครับสวัสดีครับ
ซื้อน้อ
ะ
น้องๆสวัสดีคร
งพร้อมอืม
ค่ะ
ับ
ก็เป็นงวดแรกเนาะแต่เฮาขามฟังมาทางอ่าอ่าจังหวัดบุรีรัมย์อีกโซนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้ข่าวได้ยินข่าวว่าบอยตัวเลขถึงมาจากงวดแล้วครับ
ค่ะ ก็ก่อนหน้านั้นค่ะ ถูกมาสองงวด แล้วก็มาเว้นงวดหนึ่ง แล้วก็งวดเมื่อกี้เข้าอยู่ค่ะ เข้าความฝันค่ะ
อืมส่วนมากจะได้เลขจากความฝัน
ค่ะ ค่ะ
อืม
แต่ว่า อั่น งวดที่บ่เข้านั่นก็คือได้เลขแมว แต่ว่าบ่ได้เขียนลงนะค่ะ มีแต่เว้าให้ เอฟ ซี ฟังซื่อซื่อ
อ๋อ
ได้สามเจ็ดค่ะงวดนั้น <chuckles>
ครับ
รับเลขมีที่มายังยังได้คือเก่าบ่
ได้ ได้อยู่จ้ะ แต่ว่า อั่น งวดเมื่อกี้บ่เข้าเนาะเข้าความฝัน
เลขเพื่อน ส่วนมากที่ เอฟ ซี ตามน้องๆก็จะมีเลขความฝัน
ค่ะ
เลขเพื่อน
ค่ะ
รับจากกทม
ค่ะ
เนาะ
แล้วก็ งวดนี้ก็
เลขรับกับเขาอยู่แต่ว่ากาโดนๆตั้งแต่รู้แม่นบ่ค่ะน้องๆ
ค่ะ <chuckles> แต่ว่างวดเมื่อกี้นี่เข้าความฝัน
เออ
ฝันสอง สองคืนติดเลยค่ะ
เออฝันฝันว่าไงครับงวดที่ผ่านมา
อั่น ฝันว่า อั่น ในฝันเนาะ เหมือนมันเป็นสงครามนะ
เออ
บัดนี้แม่หญิงกับเด็กน้อยนี่ก็เลยหนี หนี อั่น เขา เขากำลังรบกัน
อ๋อเขาสู้กัน
เออ ข้อยก็หนีไปนำเขาในฝันนะคะ
ครับผม
แล้วก็มีเด็กน้อยหนีไปกับเด็กน้อย
ครับ
บัดนี้แล่นหนีปานใดก็บ่หวิดเพิ่นเนาะเพิ่นก็เลยตามทัน
ครับ
ค่ะ บัดนี้พอตามทันเพิ่นก็เลยว่า เพิ่นสิจัดการให้เบิดนั่นนะ เพิ่นสิ จัดการให้เบิด ก็เลยว่าอั่น
จัดการให้หมด
อย่าฟ้าวมาต่อสู้กันซะก่อน ข้อยว่าในฝันน่ะ
ในความฝันใช่ไหม
จ้ะ เพิ่นก็เลยเอาดาบยาวน่ะให้ เพิ่นน่ะมีมีดสั้น
เออ
บัดนี้ก็เลยต่อสู้กันเนาะ เพิ่นก็เลยแกว่งมีดมา
เออ
มันก็เลยบ่ถูก ก็เลยหลบ ก็เลยเอา เอาดาบนี่ฟันเพิ่นคืน
อ๋อคือว่าฟันกันในความฝัน
ค่ะ
อ๋อ
ของเรามีดยาว ของเพิ่นมีดสั้น
อ๋อเขาต่อให้อย่างงี้ใช่ไหม
เขาต่อให้เพราะว่าเราเป็นผู้หญิง
อืมครับ
บัดนี้ก็เลย เพิ่นก็เลย ผู้ชายคนนั้นก็เลยเสียชีวิต
อ๋อทำไมถึงเสียชีวิต
แล้ว ข้อยฟันเขาเสียชีวิต
อ๋อฟันเสียชีวิตเลยอันนี้ก็คือความฝันงวดที่ผ่านมาเนาะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ฝันสองคืนติดพร้อม
อ๋อ
แต่ว่าคืนที่สองนี่สิเป็นผู้ชายอ้วน คืนแรกนี่สิเป็นบ่อ้วนปานใดนะค่ะ
เออ
ก็เลยตีให้เป็นห้าศูนย์เก้าเนาะนะคะ แล้วก็ห้าศูนย์หกเป็นตัว อั่น เป็นตัวกัน
ก็เลยถูกถ้าตัดซื้อก็จะซื้อห้าศูนย์ ห้าเก้าอย่างงี้เนาะ
จ้ะ ก็ ก็มาห้าเก้าตรงตรงเนาะ แล้วก็ห้าหกนะคะพี่นิว
ครับ
ก็
อันนี้ก็คือว่าความฝันอันเก่า
ค่ะ
แล้วงวดนี้ฝันหรือยังงวดนี้
งวดนี้ก็ฝัน ฝันรอบเดียวเลยค่ะมื้อนี้ งวดนี้บ่ บ่ค่อยฝันปานใด
เออฝันว่ายังไงครับความฝัน
ฝันว่า อั่น ไปในป่าจั่งซี้ล่ะ ปรากฏว่าสิไปหาเลข
ไปหาเลข
ไปหาถ่ายคลิปนั่นนะ
อ๋อ
ก็เลยไปไปก็มีแต่ป่าเนาะค่ะ
ครับ
ก็เลยไปเห็นคนเต็มอยู่อยู่กลางป่าน่ะ เขามุงเบิ่งอิหยังบุกัน
อืม
ก็เลยไปนำเขา ไปไปยืนเบิ่งนำเขา เห็นแต่ประกาศใส่ไมค์อยู่นะคะ
อ๋อ ครับ
เว้าอิหยังบุประกาศใส่ไมค์บ่ได้ยิน
เขาประกาศการใช้โทรโข่งแล้วใช่ไหม
บ่ใส่ไมค์
เป็นไมค์ใช่ไหมอ๋อ
ไมค์เลย ก็เลยย่างเข้าไปใกล้ๆเบิ่งก็จั่งได้ยินแหมเขาเขาขายรถนะคะ
อืม
ในความความฝัน มันสิเป็นรถมอไซค์คันสีแดงนะคะ
ขายรถมอเตอร์ไซค์ประกาศขายรถมอเตอร์ไซค์ใช่ไหม
ค่ะ ประกาศขายรถแล้วก็คนไปยืนหุ้มเต็มอยู่แต่ว่าหั้นบ่มีไผเว้าหยังจักคนนะ
อ๋อครับ
ยืนนิ่งคือจั่งบ่แม่นคนนะค่ะ ในความความฝัน
อืม ครับ
อั่น บัดนี้ก็เลยไปนั่งฟังนำเขาเขาก็เลยเว้าไปเว้ามาว่า
ครับ
อั่น อั่น มอไซค์คันนี้เจ็ดสิบบาท
อ๋อที่เขาประกาศใช่ไหม
ค่ะ
คือสิถูก
ก็จั่งว่าค่ะดีใจว่าซั้นก็เลยฟ้าวจกเงินซื้อเลย จกเงินใบร้อยไปซื้อ
เจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาท เพิ่นก็เลยทอนมาให้สิบสองบาทในฝันนะคะ
ในความฝันใช่ไหม
ค่ะ ข้อยก็ดีใจว่าซั้นเนาะ โอ๊ย มอไซค์ก็บ่ทันเบิดงวดรถได้คันใหม่แล้วจั่งซี้นะ
อืม
ก็เลยนี่ล่ะค่ะ ฝัน ฝันคักอยู่
อืม
ได้ อั่น ก็เลยตีเป็นเจ็ดศูนย์กับหนึ่งสอง
ครับฝันอาจจะขึ้นนะน้อง
สองสามคืนล่ะค่ะ
อ๋อครับ
ก็คือว่ามีแนวทางความฝันแล้วก็แนวทางเลขลับที่เพื่อนส่งมาให้
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็มีของแมว แต่ว่าของแมวเนี่ยบ่บ่ได้เขียนให้ลงให้
อืม
แต่ตัวเดียวกัน
อ๋อฝันตัวได้ตัวเดียวกันกับที่แมวให้
ค่ะ แมวนี่จับเลขให้แปดเจ็ดศูนย์
อืม
อั่น แต่ว่าแมวนี่จับก่อนที่จะฝัน
อ๋อ
ได้แปดเจ็ดศูนย์ค่ะ
แมวจับได้แปดเจ็ดศูนย์
ค่ะ
แล้วก็มาฝันทีหลังเนาะ
ฝันทีหลัง
ฝันว่าเขามาขายรถมอเตอร์ไซค์เจ็ดสิบบาท
อืม
อืม
แล้วก็ทอนเงินให้เราพร้อมสิบสองบาท
อืม
จั่งซี้นะค่ะ
อืมบ่ได้ตียากเนาะครับเพิ่นบอกเป็นโตบ่ครับเนี่ยอืมครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ตรงกันกับเลขแมว
ครับ
แมวก็เคยจับให้ถูกอยู่อะค่ะ งวดสามเจ็ดก็ตรงตรง อันนั้นเพิ่นจับให้ศูนย์สามเจ็ด
เออ
ส่วนมากรู้สึกว่าสิมาสองตัวท้าย
ก็เลยซื้อถูกสามเจ็ดใช่ไหม
ค่ะ ก็เลยถูกสามเจ็ด
อืมครับผมแล้วทีนี้เลขเลขลับที่เพื่อนส่งมาให้มีตัวไหนบ้างครับงวดนี้
แล้วก็ ก็มีเด่นบนสาม เด่นล่างแปด
จับคู่เหรอครับ
จับคู่มีศูนย์เก้าสามค่ะ
เลขลับกทมบอก
ค่ะ ค่ะ
เลขลับกทม
เลขเพื่อนอันเดียวกันไหม
ครับอันเดียวกันเลขลับกทม
อันเดียวกัน
ที่เพื่อนส่งมาให้เนาะ
ก็ จ้ะ ก็มีศูนย์เก้าสามแล้วก็แปดสองแค่นั้นนะคะ
ส่วนเลขฝันของน้องๆนี่มีเจ็ดศูนย์กับหนึ่งสอง
ค่ะเจ็ดศูนย์กับหนึ่งสอง
เลขแมวศูนย์หกสาม
เลขแมวแปดเจ็ดศูนย์ค่ะ
แปดเจ็ดศูนย์ไม่ได้เขียน
ตัวเดียวกัน กับบ่ได้เขียนจ้ะย้านมันหลายตัว ค่ะ เพราะว่าอันงวดที่ว่าเพิ่นให้ถูกนั่น อั่น เพิ่นให้ศูนย์สามเจ็ดเนาะก็บ่ได้เขียนให้ เอฟ ซี จั่งซี้ล่ะค่ะ <laughs> มันก็มาสามเจ็ด
อ่าขอขอขออนุญาตน้องเนาะว่าเงินเขาขายมอเตอร์ไซค์เจ็ดสิบบาท
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่เขาทอนสิบสองบาท
ค่ะ ก็แปลกใจอยู่ค่ะ
ระหว่างอ่าเจ็ดสิบทอนสิบสองเนี่ยมันเหลือเท่าไหร่นะห้าสิบแปดไหม
ห้าสิบแปดบ่จ้ะ
อืมน่าสนอยู่เลยเนาะ
อืม
เพราะว่ามอเตอร์ไซค์ราคาเจ็ดสิบ
เนาะ ค่ะ
จ่ายเงินไปเจ็ดสิบ
เอ่อทอนสิบสองบาท
ทอนขึ้นมาสิบสอง
หรือหรือหรือแล้วแต่นะตัวนี้
เหลือ
ค่ะ
เหลือห้าแปด
เหลือห้าสิบแปด
ก็
มันเป็นลอยโตสำหรับผม
ก็เลยเอาแต่
เอาตามของน้องนี่แหละเพราะว่าน้องคนแม่นอยู่แล้ว
ค่ะ
อืมอืมอืม
ก็เลยว่าเอาแต่เจ็ดศูนย์
ตามน้องๆที่เพิ่นเคยตีมาให้
กับหนึ่งสอง
พี่น้องเนาะ
ค่ะ
สำหรับความฝันนะน้องเนาะ
ค่ะ
ครับ สำหรับเลขเพื่อน
มีศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ค่ะ กลับไว้นำก็ได้เนาะค่ะศูนย์หกสาม
ครับ ครับ
เพราะเลขหกนี่ก็เป็นประจำอยู่ค่ะ มักกลับหัว
แปดสองนะน้อง
แปดสองนี่เพิ่นให้เน้นล่างตัวเดียวนะคะ ให้เม็ดเดียว
อ๋อ ครับ
ค่ะ
ก็อีกชุดหนึ่งศูนย์หกสาม
ค่ะ ศูนย์หกสาม เป็น
อ๋อให้อ๋อให้กลับ
เป็นตัวกลับไว้ค่ะ <chuckles> เพื่อ
อ๋อเป็นตัวกลับไว้นะครับ
เป็นประจำนะคะ
ครับ
คือจั่ง อั่น หกศูนย์เก้าศูนย์ จั่งซี้นะค่ะ มาทั้งบนทั้งล่างเลยงวดนั้น
ครับก็ว่าเป็นการเสียเที่ยวนะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะให้กันไว้ด้วยครับเด้อศูนย์หกสามศูนย์เก้าสามนะครับ
อ่ะชูให้เบิ่งแหน่ ตัวเลขนะ
น้องๆนี่ถือมาจากงวดแล้วครับ เขามาจากงวดแล้วครับ
ก็
น้องเอาลง
สองงวด
เอาลงต่ำหน่อย
เว้นงวดหนึ่ง แล้วก็งวดเมื่อกี้เข้าค่ะสิเป็นเว้นค่ะ
เรียกว่าสามงวดแล้วเนาะ
น้องเอาลงต่ำหน่อยต่ำโอเคอ่ะ อ่าดูรอบๆเลยนะครับ
อันนี้เป็นเด็กฝันนะครับ
ค่ะ
เจ็ดศูนย์กับหนึ่งสองนะครับ ฝันแบบบริตียากเพิ่นบอกเป็นโต อันนี้ได้เคลื่อน อ่ะสรุปง่ายๆแค่นี้เนาะครับนอนจังบหลายโตเดฟซีมันจะเว่าให้
ง่ายๆมีแค่นั้น
ครับ
เอาเอาเอาตัวนี้ไปให้น้องถือเบิ่งคือมันสัตว์แท้
เอาเอาตัวตัวตัวนี้ให้น้องถือไหม
ค่ะ
คือมันสัตว์แท้
ตัวนี้ชัดดี
เออจะบายเชงแท้
อ่ะ เครื่องเครื่องปิ้นเครื่องปิ้น
น้องเอาเอาเอาตรงหน้าอกพอดีครับ ให้เห็นหน้าเนี่ยเออจังสั่นล่ะ
ไอ้เห็นหูดังนะ
ให้เห็น
น้องเอาลงเอาลงอีกเออเอา
โอเคนิ่งๆครับ
นิ่งๆครับ
เอาแคปแคปแคปพี่น้องแคปแคปท่านที่รับชมอยู่นะครับเจ็ดศูนย์
นิ่งๆครับ
เป็นแนวทางความฝันของน้องพารวยคนฝันแม่นอีกคนหนึ่งด้วยครับเด้อ
กับหนึ่งสอง แล้วก็ศูนย์เก้าสาม แปดสอง
โอเคเด็กความฝันกับหลายตัวเนาะน้องเนาะครับเนาะมีเจ็ดศูนย์กับหนึ่งสอง
ค่ะ ค่ะ
น้องๆคนฝันแม่น
แต่ว่าเด็กไอ้เพื่อนให้มาเพิ่นให้มาประจำอยู่บ่ครับ
ให้มาเรื่อยเรื่อยอยู่จ้ะ
ครับ
ลางเทื่อก็หยุดคือกัน
อืม
นะคะ แล้ว แล้วแต่เพิ่น
ส่วนมากเพิ่นให้มามันจะเข้าวะ
เลขเลขลับกทม
เข้าเข้าของเพิ่นอยู่ค่ะ
อืมเข้าตลอด
ส่วนมากสิเข้าแต่ตัวที่เพิ่นวงกลมให้
ครับ จะมีศูนย์เก้าสามนะครับกับแปดสองนะครับให้เน้นๆ
งวดนี้บ่หลายตัวเพิ่นก็เลยบ่วงกลมให้ <chuckles> ก็
ก็ครับ
ก็ศูนย์เก้าสามกับแปดสองแค่นั้นน่ะค่ะ
ครับ
เลขมาหลายตัวเนาะ
ค่ะ
อ่ะโอเคเนาะ
โอเค
โชว์นานแล้วเดี๋ยว
ขอบคุณสำหรับแนวทางน้องพารวยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่
ขอบคุณแนวทาง
ครับขอบคุณ
ะขอบคุณ
ของน้อง
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ